สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้เราจะทำการเก็บมันฝรั่งกันครับเพื่อนๆ เพราะว่าเริ่มจะเก็บได้แล้วครับ สังเกตดูครับต้นเหลืองหมดแล้วครับ ก็ได้เก็บประมาณส่วนหนึ่งครับ ดึงต้นออกแล้วก็คุยๆดูครับ คุยๆเขี่ยดูครับเพื่อนๆ จะมีจะมีมันฝรั่งอยู่ครับนี่ครับ นี่ก็เก็บได้หลายลูกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับจากที่ปลูกวันนั้นนะครับ ที่ว่าหนึ่งลูกผ่าเป็นครึ่งกลางก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผลผลิต ทดลองปลูกครั้งแรกครับ ก็ ผลผลิตก็ได้ตามที่คาดไว้นะครับ ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆครับ เราก็ต้องคุยๆหาดูครับ อาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ครับ มันฝรั่ง ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะครับเพื่อนๆมีอยู่สามร่องครับ คุยๆนั่งคุยๆไปครับ เก็บใส่ตะกร้าก่อนแล้วค่อยไปคัดแยกเอาลูกเล็กลูกใหญ่ครับเพื่อนๆ มันฝรั่งที่ปลูกไว้ครับ มีผสมปนเปกันเลยครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ มันฝรั่งเอาไว้ทำแกงทำของหวานได้หมดครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ